ณ บัดนี้ได้เวลารวมโมงของคนหัวใจทองคำ พบกับรายการใต้ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าว ออไรซ่า
สวัสดีครับพี่น้องแล้วพ้องเพื่อนไทยรายการใต้ต้นตอนี่มาเปิดจอนั่ง เป็นประตูสู่ภาคใต้อย่าเด้อแล้วว่าได้รับฟังผมนาล่วงมานั่งเป็นช่องทางระวังใจ นำบันเทิงเชิงสาระ วัฒนธรรม โทเทงห้ำเพียกลุงทองเขาพากันมาออกช่องใหญ่ ใช้เวลาทำหน้าที่แล้วว่าด้วยหัวใจ เปิดช่องไทย Globe Channel งอแล้วอย่าเด้อไว้แคล้วว่าร้อยกันแน่นะพ่อแม่เอ้ย ครับสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักและก็เคารพทุกท่านครับพบกับรายการใต้ต้นตอบันเทิงสาระและวัฒนธรรมนะครับกับผมนาล่วงราเชนกิ่งทองที่ Globe Channel TV ทีวีทางอินเทอร์เน็ตที่พี่น้องสามารถติดตามรับชมกันได้ทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับรายการใต้ต้นตอเป็นรายการที่เป็นช่องทางที่จะให้พี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวใต้นะครับชายเป็นรังอุ่นของหัวใจชายเป็นที่รวมมุ่งของหัวใจในจิตวิญญาณของความเป็นชาติพันธุ์ของพวกเราชาวใต้ไม่ว่าพี่น้องชาวจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เหนือกลางอีสานใต้หรือว่าพี่น้องจะอยู่กันทั่วทุกมุมโลกแค่มีสัญญาณทางอินเทอร์เน็ตก็สามารถติดตามรายการใต้ต้นตอได้แล้วนะครับ ช่วงนี้สภาพสภาวะวิกฤตในเรื่องของธรรมชาติจริงๆแล้วมัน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 ไม่ได้วิกฤตไรหรอกครับพี่น้องครับสำหรับประเทศไทยก็ถือว่าเป็นช่วงฤดูฝน โดยแท้นะครับเป็นช่วงฤดูฝนมาตั้งตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแต่ไม่น้ำสำปีนี้จริงๆแล้วฝนมาช้าว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะปีแล้วนี่พฤษภาก็มาแล้วปีนี้ก็เพิ่งมาเมื่อมิถุนาเพราะฉะนั้นจะถือว่าเป็นช่วงของหน้าฝนก็ขอให้พี่น้องได้เตรียมตัวเตรียมใจต้อนรับนะครับน้ำฝนที่จะล้นมาจากฟากฟ้าจะมากหรือน้อย ก็เราต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับถ้ามากจนเกินไปเดี๋ยวเกิดน้ำท่วมพอน้ำท่วมแล้วเราต้องมี การอยู่ให้ได้พันธุ์พืชก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันนะครับพี่น้องครับเรื่องของเรื่องเรื่องราวของธรรมชาติเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขได้แต่เราสามารถที่จะเตรียมตัวเพื่อให้อยู่รวมกับธรรมชาติได้ไม่ว่าธรรมชาติจะเกิดขึ้นภาวะแบบหนึ่งแบบใดก็แล้วแต่นะครับเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้อยู่ได้ท่ามกลางธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นกับสภาพของความเป็นจริงนะครับพี่น้องครับแม้อย่าว่าแต่บ้านเราเมืองเราเลยวันนี้ผมได้รับ การ บอกกล่าวมาจากพี่เพนและพี่พัดคันถึง จากประเทศ ฝรั่งเศสนะครับจากชานกรุงปารีสบอกว่าฝนตกทุกวันเลยน้องบ่าวเออช่างว่าไอ้คิดถึงแต่บ้านเราคิดถึงว่ามันมอกเนี่ยฝนตกตกแต่กวางเทศเนี่ยว่า อะไรครับพี่น้องครับบรรยากาศความเป็นชาติพันธุ์ของลูกหลานชาวใต้อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ลืมครับ ส่วนจิตใต้สำนึกลึกๆที่มันฟังอยู่ภายใต้ความทรงจำนะครับยังหวนระลึกนึกถึงวิธีแห่งความเป็นตัวตนของตัวเองเสมอนี่คือคุณลักษณะพิเศษของลูกหลานชาวใต้ไม่ว่าจะหญิงหรือชายนะครับไปใช้ชีวิตอยู่ที่มุมไหนของโลกนี้ก็แล้วแต่ไม่เคยลืมความเป็นชาติพันธุ์ของตัวเองนั่นคือความวิธีในองคาพยพทั้งหมดของความเป็นลูกปักใต้กันโดยแท้จริงเพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้รายการใต้ต้นตอให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์รายการด้วยการส่งภาษาใต้วันละคำ วันนี้ภาษาใต้วันละคำต้อนรับหน้าฝนนะครับก็ ก็เสนอคำว่าเฉอะแฉะ ฝนตกลงมามากจนเฉอะแฉะไปหมดเลยอ่าคำว่าเฉอะแฉะ คำว่าเฉอะแฉะภาษากลางภาษาใต้บ้านเรา แหลงว่าอย่างไรนะครับส่งมานะครับพี่น้องครับที่สี่สองสองหนึ่งห้าเก้าคำว่าเฉอะแฉะคนตกหมากจนเฉอะแฉะไปหมดเลยจนเฉอะแฉะไปหมดนะครับภาษากลางภาษาใต้บ้านเราแหลงว่าอย่างไรส่งมาที่สี่สองสองหนึ่งห้าห้าเก้านะครับสี่สองสองหนึ่งห้าห้าเก้าครับคำว่าเฉอะแฉะนะครับคำว่าเฉอะแฉะ ลุ้นรับ เอ็ม แม็ก กันไปหนึ่งกลองในเบรกสุดท้ายนะครับ เอ็ม แม็ก หนึ่งกลองในเบรกสุดท้ายที่จะให้พี่น้องได้ ลุ้นรับ กันด้วยการส่งภาษาใต้วันละคำคำว่าเชอะแฉะภาษากลางภาษาใต้มันเราเล่งว่าพันพรือ เอ็ม แม็ก หนึ่งกลองจะเป็นของฐานนะครับ เอ็ม แม็ก จึงสกัดมาจากรากปลาไหลเผือกใหญ่นะครับรากปลาไหลเผือกใหญ่ที่มีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มฮอร์โมนเพศชายขยายกล้ามเนื้อนะครับที่จะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงด้วยด้วย เอ็ม แม็ก นะครับเพราะฉะนั้นแต่แล่งกันตามภาษาบ้านเราคือว่า เอ็ม แม็ก คืออาหารเสริมนกเข้าที่จะทำให้นกเข้าเหล็กกลายเป็นนกเข้าใหญ่นกเข้าใหญ่กลายเป็นนกเข้าแข้งนกเข้าแข้งกลายเป็นนกเข้าทนด้วย เอ็ม แม็ก นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับส่งมาเพื่อจะชิง เอ็ม แม็ก กันในเบรกสุดท้ายผมจะแจกกันไปเลยว่าสี่สองสองหนึ่งห้าห้าเก้าส่งกันมานะครับคำว่าเชอะแชะภาษากลางภาษาใต้มันเราเล่งว่าพันพลือนะครับในความหมายของภาษาใต้ภาษากลางว่าเชอะแชะ นะครับฝนตกลงมาเยอะแยะเชอะแฉะไปหมดเลย บ้านเราแหลงว่าอย่างไรส่งมานะครับเป็นนะครับนี่คือใต้ต้นตอที่จะให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์รายการอย่าลืมนะครับส่งกันเข้ามาที่สี่สองสองหนึ่งห้าห้าเก้าช่วงนี้ให้พี่น้องได้ไปชมมิวสิกวิดีโอพร้อมทางฟังเรื่องราวของบทเพลงจากศิลปินลูกหลานชาวใต้กันก่อนนะครับเดี๋ยวเบรกหน้าจะมาบอกมากล่าวกันว่าบริษัทพีควายเน็ตเวิร์กเขามีอะไรดีบ้างนั่นเลยพี่น้องครับบทเพลงแรกให้ฉันตายก่อนเสื้อกิติพัฒน์บทเพลงที่สองรักหมดใจแมนเสื้อปลาบทเพลงที่สามรักสุดใจนักร้องที่รูปหล่อที่สุดเวลาอยู่แต่ส่วนกับเชียงครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษาชาติ สามสิบสองชนิด
Welcome back. How you doing, ladies?
โฮชง
You can test it.